ก่อนหนึ่งก็ต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะอยู่กับผมชินแอแตโอ้แล้วมึงจะชัดตามกูทําไมวะก็อยู่ในสกายลิมพาร์ทที่9นะครับหลังจากเราขึ้นมาบนหุบเขาเหลียงซานนะตอนนี้อยู่กับเหล่าผู้เจ่าครับมากันสี่คนเป็นบอยแบนด์เลยฮะเจอดราก้อนบอร์แล้วครับ เรียกผมว่า dragon b a l อ่ะมันหม,นมนายความว่ายังไงเหรอครับเขาบอกว่าให้เราให้เราโชว์พลังเสียงครับได้ครับเน,นี่ยเชื่าชาอ,อ,อแลอ้วสินะ welcome to high rothgard ฉันคือตสตอจ jon a n g i เรียกอาจารย์เฉยๆก็พอ ตอนนี้บอกมาสิว่านายต้องการอะไรนาะยถึงมาที่นี่เออฉันอยากอยากรู้เัาว่ามันไอดาร้กอนบอลเนี่ยมันแปลว่าอะไรเราจะสอนานายเองนะจ๊ะหมายความว่า ผมไม่ได้เป็นดากอนบอลคนเดียวหรอกครับมึงไม่ใช่คนแรกรที่เป็นดากอนบอลอืมอ๋มอแต่ว่าอ๋ตอนนี้คือเราเป็นดาก็บอลคนเดียวที่ยังเหลืออยู่ครับว้าว I'm ready to learn I that you are dragonborn You have the inborn gift. But but do you have the discipline and temperament to follow the path the path. Uh, that remains to be seen. Without training, you have already wake <coughs> up and go, we'll into a thune, a shout. Now let us see if you are willing and able to learn. เขาบอกว่าตอนเราตะโกนเราต้องพูดภาษาอังกรนะครับเพื Nixon> ่อจะได้เรียนรู้พลังเฮียอะไรมึงเนี่ยไอ้แก่ไอสัตว์บ่นควยอะไรขอต่อยได้ไหมขอต่อยได้ไหมนะขอต่อยหน่อยนะอู้ขอต่อยหน่อยนะนะหมัดหนึ่งนะไอสัตว์ขอโทษอู้ไม่โกรธด้วยไม่ต้องโหลดเซฟ ที่ไม่โกรธไม่โกรธกูด้วยโคตรโหดเลยว่ะสัตว์มดคุยอะไรฮะเน,น่ไม่โกรธโรโรอะไรครับโรแบ็กถูกลงกว่าเดิมวัดวัดตับฟากอะไรอ่ะโบโบออ้้าวเเรียนยนฉฮะโ มีพรสวรรค์จริงๆนะเนี่ยเพราะว่าเขาให้ให้อีกคำหนึ่งมาปุ๊บเราเรียนรู้ได้เลยครับเขาบอกว่าโอ้นายนี่มันมีพรสวรรค์จริงๆแน่นอนอ่ะกูก็พุชเียนี่กูไมีหยุดปากดูต่อยเขาเขาว่ายังไม่หยุดกูลต่อยเขาแค่เอามือขึ้นมาแล้วเขาก็ไม่หยุดฮะทำไมฮะนี่คือต้องคุยต่อใช่ไหมอ๋อยังไม่ให้กูคุยด้วย อะไรอ่ะทำไรแถบต้องใช้สกิลโรครับใช่ป่าววะนี่พอดบาลานอัน,นไหนวะแล้วกูจะใช่ไง <S <S มันก็ใช้แค่ฟุตอย่างเดียวอ่ะฟุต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 ควยเลยวะ ใช้ยังไงครับผมอยากรู้อ้าวตกใจเซเฉยฮะมันใช้ไม่ได้อะคุณใช้ยังไงวะงงอีฮีย้ยเชา้านี่ไงรู้ว่ามันมีอะแล้วไงอะผมเปลี่ยนยังไงวะเปลี่ยนไม่ได้อะ boss balance วิชา 20... Good... low กูเอา training proceeds well dragon ball uh... dragons have always been able to shout ไม่ต้องตะโกน the in... there is no difference in the... in mythic time. most people for but you ตะโกนยังไงวะ dragon in your you blood five is voice The speech when จร e งจริงๆมี5คนคนระับเราจะไปหาปาร์โตเน็กได้หรือเปล่าครับปาร์โตเน็กมันจะเป็นหัวหน้าของพวกนี้ทั้งหมดเลยอ๋อเราต้องเราต้องตะโกนให้ได้ก่อนครับพรรเพื่อที่จะให้ประตูเปิดไปสู่โอ้ยโอ๊ยอ๋อต้องให้ผู้เดินมาตรงนี้ใช่ไหม นี่ไงพลังมาละเอาวแค่กูเดินไปเควสก,ก็ผ่านไอ้เหี้ยกูก็งงตั้งนานเถอะนี่กูสโร๊บ <c oughs> สุดยอดครับมาอลไรฟูสโร๊บรถ้าเฮ้ยรถจ้าอะไรอ่ะอ๋อน,นี่ไงอ่าไงล่ะอุ้ยกระเด็นหมดเลย โคตรโหดฮนะอ๋อทำได้ดีนี่เอาอีกสิแดงเลยครับพิกโรซ่าอะไรของมึงวะมาครับออืหายครับที่เดียเป็นควยัยเลยมึงชอบอ้าแขนพังง่าพังง่าเป็นไรมากไหมโอ้เรียนรู้ได้เร็วดีนี่อีกทีสิจัดไปครับพี่พิกโรซ่า มันเกเทพตอนนี้ไงวะโอ้โหโคตรเทพสุดยอดเลยนะดาก้อนบอลนายทำได้ใช่ครับตามบอร์รี่ไปบอรี่คนไหนวะเพราะ้เราตามไปครับเขาบอกว่าถึงเวลาจะสอนขั้นต่อไปแล้วเร็วๆสิพี่เ่ เดินช้ายอย่างนี้เดี๋ยวก็โด่ของให้เราเออมันมีของอะไรบ้างวะแหมต้องห้ามใจครับเรามาเรียนรู้สกิลครับเราจะมาตะโกนให้กล้องโลกเราไปไหนวะอ,อ้าว,าวต้องออกด้วยโอเคฉันมาแล้วเนี่ยโลสวยจัง <c oughs> สักคู่นะ อ๋อมากันหมดเลยครับไหนว่าจะมาคนเดียวไอ้บ้าสักู่นะครับพี่เอกขับมาโอเคมาต่อค,อคร,อรับบอรี่จะสอนเกี่ยวกับวู้ที่หมายถึงวู้ที่หมายถึงวิววินวิววินนี้กังหันลมครับนี่ไงโว ี่ต้องเรียนคำนี้ครับแล้วเราจะได้ครบสามคำแล้วกูจะเรียนยังไงวะอ่ะเยอะว่าตอบเพิ่มได้พลังมาครับอุ้ยดูดมาแล้วครับดูดมาแล้วครับดูดมาแล้วฮะคุณผู้ชมครับโอ้อะไรอ่ะทำอะไรเรามาดูกันเถอะว่านายจะ สำเร็จวิชานี้ได้เ yup. ร็วแค่ไหนเขาบอกว่าให้คนนั้นทำก่อนแล้วเดี๋ยวจะถึงตาของเราครับเบคส์เบคอะไรบ้างอุ้ย n ่าวยดเทิร์นคืออะไรเห็นไหมอ๋อต้องใช้สกิลเพื่อผ่านไปก่อนมันจะปิดครับเนี่ยต้องดูว่ามันมีสกิลอะไรให้เรานี่ต้องเปลี่ยนเป็นสกิลนี้โอเค ต้องผ่านไปก่อนที่ประตูจะจะจะ,จะปิดครับอ้อช็อกชนหน้าหน้าสั่นเลยฮนะไงล่ะยังไงล่ะฮึทำได้ดีนี่นายเรียนรู้เร็วมากเลยเนะี่ยอืม เราต้องตอบไปว่าฉันไม่รู้เหมือนกันว่าทำได้ไงเนะี่ยมันมันเกิดขึ้นเองเนะี่ยนี่เลยเป็นของขวัญจากพระเจ้ายัางไงล่ะมันอยู่ที่นายแล้วว่านายใช้มันยังไงให้เกิดประโยชน์สูงสุดตอนนี้นายพร้อมที่จะเรียนความสามารถสุดท้ายแล้ว Remain true to the way of the voice, you will return. True way of the voice, you will return, feel like. Hmm? Why are No doubt the appearance of a dragon born at this time is not an accident. Your destiny is surely. บอกเราจะต้องเจอกับมังกอนนี่ต้องเจอมังกรโอเคขอบคุณครับอาจารย์ผมจะตั้งใจฝึกเนอะอันนี้นายพร้อมที่จะเจอทุกอย่างภายภาคหน้าแล้วพร้อมทีมดิสัต dragon นี่มันก็เป็นชอยเดิมๆนะครับมันก็ไม่มีอะไรละโอเคเรื่องของมึงละบายครับหมดประโยชน์ตรงนี้มีอะไรอะไรอ่ะไฟอ่ะต้้งบนเป็นอะไรอ่ะโอ้ยฮีมาโอ้ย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 ตกใจตัวจริงสะดุ้งเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวตายไหมเอ้าไหมเร็วเหมเอ้ายอะไรโอ้ยโอ้ยโอ้ยอปยุฮีมา อ่านไปไม่ได้ครับมันจะมากเกิเนไปแล้วนะนี่เป็นอะไรนะนี่ถามหน่อยว่าเป็นอะไรกูขอต่อยสัตว์โอ้ไม่เคยสนใจกูเลยเฮียเต็งว่ะต่อยแม่งก็ไม่โกรธเฮียเฮ้ยตอนนี้ภารกิจเราต้องทำอะไรต่อวะสัตว์มึงนั่งกันทั้งบ้านเลยภารกิจคือออกไปครับไม่ออกครับกูยังไม่ได้สำรวจเลยนะ หนังสือเหรอขอโมยเซฟเรื่อยๆนะหละๆๆังจากเขาสอนวิชาเราจนหนำแล้วครับเราต้องไม่ลืมที่จะขโมยเป็นการตอบแทนนะสุดยอดหมอนี่มันหัวขโมยชัดๆนะเฮ้ยไหนไว้สัตว์ไม่มีอะไรเลยมีแต่ถ้วยมีแต่จานในสัตว์ มึงขาดแคลนเหรอพวกมึงเนี่ยฮะดีเดียก็ย่องตามกูเฮี้ยความเนียนอยู่ไหนนะเอ้าเวลอัพเฉยครับสนีิคจนเวลอัพคืออะไรมีอะไรบ้างครับลุงครับไม่มีเฮี้ยอะไรเลยพพวกมึงนี่ไรประโยชน์สั์ไม่คุยด้วยและไม่มีของไม่คุยเฮี้ยไปแล้วนะอาจารย์แล้วพบกันใหม่อาจารย์จะนั่งอะ สัตว์นั่งทำไมนั่งทําไมขอโทษครับโอยถ้านั่งอย่างนี้นะมันจะมากเกินไปแล้วครับอาจารย์ครับผมจะไม่ยอมผมจะเฮียไม่มีมานายโอ้ตายตายเดี๋ยวมึงนั่งเหี้มั้ยนั่งเหี้มั้ยมึงมองอะไรกุฏานเนี่ยมึงมองอะไรฮะมองเหรองมองครับโอไม่ขยับมันไปไม่ได้โอ้มโคตรพวกเฮียนี่แม่งไม่ใช่คนเลยครับ แล้วเป็นลิเดียเหรไอเทียกระเด็นไปนู่นขอบล่าฟ้าเขียวไอ้ท่านนี่เบลอัพแล้วใช่ไหมอุ้ย,อ,ยอีมะแล้วจริงจบทักหาพี่อัพเป็นสตาร์มีน่าครับเพราะหมดบ่อยเหลือเกินควรจะอัพเอ้เอ้ไม่ใช่นี้ดิไปไหนวะอ่ออาเอรี่ดิเอ,อรี่หน่อยนะมีสกิลอะไรบ้างให้ผมเรียนรู้ ไม่อ a p ไม่อ p p โอ้ยโอ้มาทำไมตรงนี้วะ eager eyes นี่ทำให้ซูมได้แต่สก,กิลพอยยังไม่พอวะเซ็งเลยเซ็งเลยอัพให้ธนูแรงขึ้นดีไหมอ่ะต้องต้องอย่างนั้นก่อนคนระับเอาความแรงก่อนนะ แบบพ้องตายพ้องตายไปเลยมากูก็หายสัตว์ชีวิตเหลืออะไรบ้างครับเพชรได้เป็นไหนตอนเนี่ยเอาหาเชรไม่เจอุอยต้องไปนู่นเลยเหรอโอตายตายตายไกลอย่างนี้ให้พี่มึงวิ่งไหมครับดีดียะมานี่สิ what do you need what you need ถามแล้วเราต้องการอะไร still here ไม่รู้ครับเราจะจั่งไนหะ้เข้ามาตรงนี้ได้ไหมเนะี่ยนี่ดิมาหน่อยมาหน่อยมาหน่อยอ่านั่นแหละครับลิเดียฮะนี่เป็นสิ่งที่ผมอยากทำกับลิเดียมานานแล้วครับสิ่งนี้ก็คือ,อลิเดียไม่กระเด็นเลยว่ะโอ้เซ็งอดเลิกไอ้เหี้ยจบพาร์ทเจอกันพาร์ทหน้าครับพาร์ทนี้ก็เรียนรู้ไอ้เหี้ยนี่แหละเดี๋ยวพาร์ทหน้ากูต้องไปไหนวะขออีกรอบอ่านเมืองไม่ออกต้องไป รับ h รออ of j ก g g รรดิ color ง,งั้นผมกลับไว้รันก่อนดีกว่าเดี๋ยวได้ไปเอาม้าตรงนี้โอเคครับโอเคงั้นสลับพาร์นี้ก็ต้องขอสวัสดีลาไปก่อนด้วยตูดไก่เลยครับแม่แซ่บจริงๆแล้วเจอกันพาร์ทหน้าครับไปละก่อนไปไหวเฮียก่อนไปก่อนไปนี่ต้องฟ oh. ู๊ดขอโทษไปแล้วนะบาย